โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast เทคนิคสร้างแรงบันดาลใจค่ะ เทคนิคนี้จะสามารถเปลี่ยนตัวเราให้ประสบความสำเร็จด้วยการสร้างแรงบันดาลใจ ฟังดูไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ การที่คนเราจะประสบความสำเร็จได้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั้น จะต้องอาศัยความพยายามเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะเราต้องผ่านอุปสรรคมากมาย เพื่อให้ตัวเราก้าวได้เดินไปสู่จุดหมายได้ค่ะ และการสร้างแรงบันดาลใจ ถือเป็นตัวช่วยอีกทางหนึ่ง ที่ทำให้เราได้ลุกขึ้นสู้ และสามารถก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรคไปได้นะคะ มาดูเทคนิคในการสร้างแรงบันดาลใจ ที่ตัวเราสามารถให้กำลังใจตัวเองแบบง่ายๆ และสามารถเปลี่ยนตัวเราให้กลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องได้นะคะ เรามาดูที่เขารวบรวมมานะคะ ข้อที่1ค่ะ มีความเชื่อมั่นตัวเองนะคะ เราควรจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองซะก่อนค่ะ ด้วยการสร้างทัศนคติดีๆ โดยการสร้างทัศนคติดีๆให้กับตัวเองนะคะ เช่น เชื่อมั่นว่าตนเองทำได้ และสามารถผ่านปัญหาที่กำลังเจออยู่ในตอนนี้ไปได้ ซึ่งหากเรามีความเชื่อมั่นในตนเองแล้ว เราก็จะเกิดความมั่นใจและสามารถเอาชนะปัญหาได้ในที่สุดค่ะ ข้อ 2 มีเป้าหมายที่ชัดเจน การที่จะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จได้นั้น นอกจากจะต้องมั่นใจในสิ่งที่ทำแล้ว และการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะคะ ที่ช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นค่ะ เพราะจะช่วยให้เราไม่ไขว้เฟทำให้เรามีแรงจูงใจที่จะไปให้ถึงเป้าหมายได้นะคะ ข้อ 3 หาแบบอย่างหรือบุคคลตัวอย่าง ไอดอลของเรานั่นเองค่ะ ลองหาแบบอย่างหรือบุคคลตัวอย่างนะคะ ที่เราชื่นชอบ มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเราค่ะ ถ้าเราอาจจะชื่นชอบคนสักคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการกระทำแนวคิดหรือประสบการณ์ต่างๆของเขา ที่เขาถ่ายทอดออกมา เราก็สามารถเลือกบุคคลเหล่านั้นมาเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเราได้นะคะ ถือเป็นการให้กำลังใจตัวเองอีกทางหนึ่งนะคะ 4. เรียนรู้จากความผิดพลาดค่ะ ไม่มีใครไม่เคยทำพลาดจริงไหมคะ คนทุกคนย่อมเคยผ่านความผิดพลาด ความล้มเหลวมาแล้วทั้งนั้นนะคะ เพียงแต่เราควรนำความล้มเหลวหรือความผิดพลาดนั้นมาเป็นประสบการณ์ และคอยเตือนตัวเองว่า เราไม่ควรทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าในเรื่องเดิมๆนะคะ รวมถึงเราไม่ควรจะจมปลักอยู่กับความผิดพลาดนั้นๆ เราควรจะปล่อยวางแล้วก้าวต่อไปเพื่อความสำเร็จในวันข้างหน้านะคะ ข้อ 5 รู้จักการบริหารเวลา ข้อนี้สำคัญนะคะ เพราะบางครั้งเราก็จำเป็นต้องทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาจำกัด ซึ่งเราจะไม่สามารถทำให้สำเร็จได้เลยนะคะ หากเราไม่รู้จักการบริหารจัดการเวลาที่ดีค่ะ หลักการก็ง่ายๆนะคะ การลำดับว่าสิ่งใดควรมาก่อน สิ่งใดควรทำทีหลัง ก็จะเป็นนิสัยหนึ่งของการที่ทำให้ประสบความสำเร็จได้ค่ะ ซึ่งหากเราอยากจะประสบความสำเร็จ เราก็ต้องฝึกตัวเองในเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญตรงนี้ให้เป็นนิสัยนะคะ ว่าอะไรมีความสำคัญเร่งด่วนก็ควรทำก่อนค่ะ อะไรที่สำคัญถัดไปก็ค่อยทำในเวลาถัดไปค่ะ 6 เปิดใจลองทำสิ่งที่เราไม่เคยทำนะคะ การติดอยู่กับความเคยชินเก่าๆทำให้เราไม่มีประสบการณ์ที่หลากหลาย ซึ่งหากเราอยากเป็นคนที่เรียนรู้อะไรหลายๆด้าน ก็ควรจะเปิดใจทดลองทำอะไรใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ หรือเรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยเช่นกันค่ะ เพราะประสบการณ์ที่หลากหลายจะช่วยให้เรารับมือกับอุปสรรคในรูปแบบต่างๆได้นะคะ ข้อ 7 มองโลกในแง่ดี ยิ้มรับกับปัญหาต่างๆ และมองว่านั่นคือประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ทำให้เราเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ดังนั้นการยิ้มรับปัญหาได้นั้น เราก็ควรจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีซะก่อนนะคะ เพราะเมื่อมองทุกอย่างว่าเป็นไปด้านบวกแล้ว จะทำให้เราเองมีจิตใจที่โปร่งใส และเกิดแรงบันดาลใจที่ดีเกิดขึ้นมาได้นะคะ และข้อสุดท้ายข้อที่ 8 ค่ะ อย่าเสียเวลากับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เรื่องบางเรื่อง หรือแม้แต่คนบางคน ก็ไม่ควรทำให้เราไปเสียเวลาด้วยนะคะ เพราะนอกจากจะไม่ได้ประโยชน์อะไรแล้ว กลับมีแต่เสียกับเสีย ซึ่งหากเรารู้อย่างนี้แล้ว เราก็ควรจะเอาเวลาที่มีอยู่ไปทำสิ่งที่มีประโยชน์จะดีกว่านะคะ นั่นก็คือ 8 ข้อคิดในการสร้างแรงบันดาลใจนะคะ คิดว่าเนื้อหาที่มาฝากในวันนี้น่าจะมีประโยชน์สะกิดใจเราสักนิดนึงนะคะ ในการสร้างแรงบันดาลใจเพื่อนำไปสู่เป้าหมายที่ชัดเจน และประสบความสำเร็จต่อไปในอนาคตค่ะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันโสดถัดไป สวัสดีค่ะ
ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast